เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่ท่านผู้ชมไปได้ซื้ออยู่นะครับ บรรยากาศดีมากตัวบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวพร้อมกับที่จอดรถครับ ปรับปรุงตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามมาก มีพื้นที่ด้านหน้าครับไปนั่งเล่นได้ปลูกพืชผักสวนครัวจัดสวนหย่อมได้สบาย ระเบียงด้านหน้าครับสวยสะอาดเลยทีเดียวใกล้โลตัสนะครับ ใกล้ดูโฮม ใกล้วิโก้ ใกล้แมคโคร ใกล้โรงพยาบาล ทำเลดีด้วย ราคาไม่แพง เปิดมาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านเดี่ยวนะครับ พร้อมอยู่พื้นที่ สี่สิบห้า ตารางวา จัดสรรไว้อย่างดีครับ มีพื้นที่เหลือๆไว้ทำประโยชน์ได้เยอะ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆถูกให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมาครับ พิกัดหัวทะเล หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในสะอาดมากครับ รีโนเวทให้เรียบร้อย พร้อมอยู่หน้าต่างเหล็กดัดครบ เคาน์เตอร์ครัวสิงค์ล้างจานมีครบครับ หน้าบานสิงค์ล้างจานก็พร้อม ห้องน้ำครับสะอาดครับ สภาพใหม่เลยทีเดียว สนใจสายตรงเข้าไปได้ คุ้มๆเหมือนบ้านใหม่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ